โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ วันนี้ เห็นกล่องอย่างนี้ เห็นกล่องอย่างนี้นะครับแน่นอน วันนี้ผมจะมาจัดกล่องให้บึ้งน้ำตาลนะนะนั่นตัวนี้เลย นี่ เออ ตอนนี้ผมเลี้ยงบึ้งอยู่แค่สองตัวนะสองชนิด เป็นบึ้งดำกับบึ้งน้ำตาลนะ โอ บี ที ตายหมดแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรเหมือนกัน เสียใจ เออ ไม่ได้ถ่ายบึ้งมานานก็มาถ่ายสักหน่อยละกันนะ นี่คือบึ้งดำนะ ยังเป็นแบบสลิงอยู่นะ ยังตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ เห็นแต่ตูด ลายนางสวยมากเลย จำนะ แต่พอโตก็ลายก็น่าจะหายแล้วแหละ นี่ก็คือบึ้งน้ำตาล ซึ่งกล่องนางเล็กมากเลย นี่ โอ้ย เปิดยากจัง อ่ะ ประมาณนี้ อืม ซึ่งกล่องนางเนี่ยเล็กจัดเลยนะนะ เล็กมาก ก็เลยจะมาจัดให้ใหม่ นะครับนะ นั่นแหละก็ อันนี้ผมก็ปูรองพื้นไปแล้ว นะนะ ก็เป็นดิน แล้วรองพื้นใช้เป็นดินเนาะ ใช้เป็นขุยมะพร้าวก็ได้ แต่ผมชอบใช้ดิน นะ โอเค ก็จัดง่ายๆครับผมนะ ก็เริ่มเลยแล้วกันเนาะ ขั้นแรกก็เออมี พวกเปลือกไม้ก้อนหินแล้วก็ใบไม้แห้ง น้ำหน้าไว้ฉีกใส่เนาะ โอเค ขั้นแรกก็ ใส่ เปลือกไม้หน่อยแล้วกันเนาะ นี่เอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้เออ สวยไหม โอเค เอาไว้ตรงนี้แหละ เป็นช่องให้น้องเขาเข้าไปหลบได้ ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ โอเค แล้วก็หิน หิน หินนี่ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะนะ หินเอาไว้เอ่อ ดันตรงนี้หน่อยแล้วกัน จัดไปครับผม จัดแบบง่ายๆนะ จัดแบบง่ายๆ ไม่ต้องสวยอะไรมาก เพราะ พอเราย้ายน้องเข้าไปเนี่ย น้องเขาก็จัดใหม่ อะไรที่มันไม่ถูกใจน้องเขาก็จะจัดใหม่นะนะ จัดของเขาเอง นั่นแหละนะก็จัดแบบง่ายๆเลยนะนะ หินมีก้อนหนึ่งก็เออ ตรงนี้เหรอ อืม ไม่ค่อยดี ตรงนี้ อ่ะ อยู่กับอีกก้อนหนึ่งเหรอ เฮ้ย สวย เออ ใช้ได้ ส่วนใบไม้แห้งก็ ฉีกไปฉีกขยำขยำไปนะผมนะ โอเค ขยำขยำใส่ไปเลยนะ ถ้าใครจัดได้ดีกว่าผมก็ ก็นั่นแหละก็ดีนะแต่ผมจัดได้แค่นี้แหละ เนาะความครีเอทีฟมีแค่นี้นะ ลบไปหน่อยไหม อ่ะ ฉีกๆใส่ไปนะ เออตกแต่งนิดหน่อย โอเคประมาณนี้ละกัน อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ ลืม <laughs> ลืมอีกอย่างหนึ่งนะ จริงๆอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะนะ แต่ผมมีไงแล้วยังไม่เคยใส่ก็เลยจะมาลองใส่ดูนะก็คือไอโซพอดเนาะ เห็นไหมเนี่ย เห็นหรือเปล่า นี่ไอโซพอดนะนะ สองสามตัว จะลองใส่ดูนะเพราะมัน เห็นเขาบอกมันช่วยกินพวก ซากอาหารได้นะที่แมงมุมกินเหลือก็จะช่วยกินพวกนั้นได้นะ เออแต่ ถึงไม่มีมันก็ไม่เป็นไรเออ เนาะ ก็จะมาลองใส่ดูเหมือนกันนะนะก็ใส่ลงไปเลยนะ นี่ นี่ก็ก็ไต่ไปแล้วนะ นี่เลย โฟกัสไหมเนี่ยนี่ไง โฟกัสหน่อยอ่านี่นะไอโซพอดเนาะ โอเคก็จะใส่ไปด้วยเลยนะครับนะ โอเค ประมาณนี้ นะครับนะต่อไปก็เจ้าของบ้าน <laughs> อันนี้ของยากละ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนะเคลียร์ จัดที่ก่อน เนาะ เพราะบึ้งน้ำตาลเป็นบึ้งที่ค่อนข้างเร็วนะวิ่งเร็ว น่าจะพอๆกับ โอ บี ที เลยมั้ง นะนะ เพราะฉะนั้นก็โอเค เดี๋ยวขอจัดที่แป๊บหนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับนะจัดที่เสร็จแล้วก็ เอากระมังมานะเผื่อเขาวิ่งออกไปเผื่อมันเกิดอะไรขึ้นเขาจะได้ อยู่ในกระมังเนี่ยจะได้ไม่หายไปไหนนะครับนะถึงหายก็หายช้าลง เนาะ โอเค เริ่มกันเลย นะเปิด ครับผม นะ อ่านี่นะครับ สีเขาสวยนะ โฟกัสสินี่สีเขาค่อนข้างสวยเลยนะครับนะ เป็นสีน้ำตาลทองๆหน่อย โอเค ไป ลองดูกันนะครับ เคลียร์ อุ๊ยเห็นไหม เห็นไหมเขาวิ่งเร็วนะครับนะ ขู่ด้วยโอ้ โอ้ เขาวิ่งค่อนข้างเร็วครับจะขึ้นมือกูไหมเนี่ย อ่ะอยู่ลงไปเลย ลงไปเลยนะจ้า ค่อยต้อนนะผมนะ อ่ะ ลงไปสิน้อง ลงไป ลงไปหน่อย อย่าวิ่งด้วยนะ อย่าวิ่งนะ บึ้งน้ำตาลเป็นบึ้งที่ค่อนข้างดุนะนะบึ้งไทย บึ้งไม่ใช่แค่บึ้งไทยหรอกบึ้งเอเชียนะ เกือบทุกสายพันธุ์ดุนะจ๊ะ ค่อนข้างดุนะครับนะ โอเค ChilobrachysHuahini นะบึ้งน้ำตาลเนาะ ไปเลย ลงไปพยายามต้อนเขาอยู่นะ โอเค โอเคนิดเดียวอ่าได้แล้ว โอเค โอเคสวยสวย สวย นี่ นะครับนะ ChilobrachysHuahini เนาะ บาชิสเออ ChilobrachysHuahini นะบึ้งน้ำตาลนะ โอเคดีไม่วิ่ง เยี่ยมเลย สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีเท่านี้นะนะสำหรับคลิปนี้ก็โอเคบ๊ายบายครับผมบาย ปิดผนึกมัน ง่า ง่า
I can only die over time. Filthy ass, stay away from mine. Every reason is a right to hate. Painful clutch. Death is fine, give me mine. Only one of us walks away. Only one of us walks away. Only one of us walks away.